เริ่มแรกเลยเราก็เข้าไปในคลิปที่เรามักนะคะ แล้วก็เลื่อนโทรศัพท์ลงมากดบันทึกหน้าจอ โทรศัพท์ยายพัดเป็นโทรศัพท์ซัมซุงนะคะ แต่ยี่ห้ออื่นก็น่าจะบ่ต่างกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ CapCut ค่ะ แล้วก็ไปที่โปรเจกต์ใหม่ค่ะ ยายพัดจะเลือกคลิปแรกของยายพัดเลยนะคะ กดเพิ่ม แล้วก็ไปที่ระบบเสียงค่ะ เลือกเสียงค่ะ แล้วก็เลือกรูปหน้าตาคล้ายๆแฟ้มเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็กดแยกเสียงออกจากวิดีโอ เลือกคลิปที่เราบันทึกไว้ค่ะ กดเพิ่มเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วเสียงมันจะอยู่ลำดับแรกเลยนะคะ แล้วเราก็นำไปใช้ได้เลยค่ะ กดบวกเพิ่มเข้าไปในคลิปเลยค่ะ มาแล้ว
แค่เราเติมเสียงเอฟเฟกต์ไปจักหน่อย ก็สิกลายเป็นเสียงต้นฉบับของเรา